รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลังจากพายุวิภาน้ำเหนือไหลทะลักท่วมหลายพื้นที่นายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานนำคณะผู้บริหารจัดเตรียมสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคบรรจุถุงยังชีพเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่านครับ
ขณะนี้ได้มีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด สิบเอ็ด จังหวัดนะครับ ซึ่งทางกระทรวงแรงงานเราก็ได้เร่งดำเนินการเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยก็ได้มีการสั่งห้าเสือแรงงานนะครับ ให้เข้าไปช่วยเหลือโดยเป็นการด่วนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้คาดว่ามีตัวเลขผู้ได้รับผลกระทบอยู่ประมาณ หนึ่งแสนราย
ด้วยความห่วงใยผู้ใช้แรงงานจากครอบครัวกระทรวงแรงงานครับ ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายน้ำแม่สายทะลักท่วมชุมชนแต่ระบบประปายังใช้การได้ปกติครับนายขจรยศภักดีหัวหน้างานผลิตการประปาส่วนภูมิภาคสาขาแม่สายบอกว่าได้ถอดบทเรียนเมื่อปีที่แล้วน้ำท่วมระบบผลิตประปาใช้งานไม่ได้ครับ
โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นพระเอกนะครับในการยกของ ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้สร้างเราใช้รอกมือสาวซึ่งใช้เวลาระยะเวลาค่อนข้างนานอันนี้เป็นรอกไฟฟ้า ช่วยบรรเทาช่วยแบบช่วยลด เวลา
นอกจากรอกไฟฟ้ายกเครื่องสูบน้ำแล้วก็ยังมีท่อสูบน้ำสำรองไว้ด้วยครับ
เป็นที่ดูดน้ำจากข้างนอกต่อท่อยาวไปสู่กลางน้ำกรณีข้างในใช้งานไม่ได้ดูดไม่ได้เกิดกรณีน้ำท่วมจริงๆอ่ะแพเราจะเสียแล้วก็เสียหายอาจจะหลุดไปเลยก็ได้ ครับเราจะทิ้งไว้ตัวหนึ่งสำหรับสแปร์ไว้ข้างนอกกรณีฉุกเฉิน
และตะแกรงป้องกันขยะเข้าไปอุดตันเครื่องสูบน้ำด้วยครับ
เราใส่ตะแกรงกันขยะไม่ให้ขยะเข้าทำไมไม่ให้ขยะเข้าเพราะถ้าขยะเข้าเวลาเราฟื้นฟูระบบเราจะเอาเครื่องมาดูดขยะเนี่ยยาก
ถอดบทเรียนจากปีที่แล้วปีนี้แม้นมวลน้ำมหาศาลซัดเขื่อนพังแต่ชาวแม่สายมีน้ำประปาใช้ทำความสะอาดบ้านเรือนครับ แม่น้ำกกจังหวัดเชียงรายใช้ผลิตน้ำประปาได้รับผลกระทบจากเพื่อนบ้านทำโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ต้นน้ำนู่นเกิดสารหนูสารปนเปื้อนผู้ใช้น้ำกปภสาขาเชียงรายใจคอไม่ดีเพราะพบปลาเป็นตะปุ่มตะป่ำสัตว์น้ำจืดและน้ำประปาหากนำไปอุปโภคบริโภคเกรงจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพครับ นายสุทัศน์นุชปานรองผู้ว่าการปฏิบัติการหนึ่งกปภพร้อมด้วยนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนำคณะสื่อมวลชนดูกระบวนการผลิตการตรวจสอบและวิเคราะห์คุณภาพน้ำประปาของกปภสาขาเชียงรายก่อนส่งจ่ายให้กับผู้บริโภคครับ
เราเราทำงานร่วมกับการประปา ทั้งไม่ว่าจะเป็นของเมืองของแม่สายอยู่แล้วนะเราค่อนข้างจะมั่นใจในคุณภาพอยู่แล้วนะครับว่าความเป็นมาตรฐานของการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยนะครับกับ ปริมาณโลหะหนักนะฮะหรือสารหนูที่ปนเปื้อนอยู่เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะจัดการได้นะครับแล้วก็ประปาที่ผลิตออกมานั้นมีมาตรฐานมีคุณภาพ เพียงพอที่จะใช้ในการอุปโภคบริโภคได้อย่างแน่นอนครับ
ช่วงถามแรงตอบแรง ตรวจพบพระเลี้ยงเด็กอีกแล้วครับ ที่วัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย เลี้ยงเด็กมาตั้งแต่เมื่อไร เลี้ยงไว้กี่คน พระอาจารย์พบโชค หรือพระไพศาลประชาธรวิจะเล่าให้ฟังครับ
เริ่มเลี้ยงเด็กมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ป่วยปีนี้ก็ ยี่สิบ ปีพอดี เด็กทีแรกก็เลี้ยงดูตั้งแต่ สอง คน สิบ คน ยี่สิบ คน ห้าสิบ คน ร้อย คน ปัจจุบัน ห้าร้อย กว่าคน ห้าร้อยเก้าสิบสอง คนปัจจุบัน ซึ่งเด็กอยู่ในปกครอง จบไปหลายรุ่นแล้ว จบตั้งแต่ปวช ปวส ปริญญาตรี ปริญญาโท ซึ่งส่งให้เรียนแล้วก็หลายคนก็กลับมาช่วย ช่วยเหลือเราแล้ว เราอยู่ด้วยได้ด้วยตัวเอง
เด็กดอย เด็กกำพร้า เด็กยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส หลายชาติพันธุ์ หลายชนเผ่า ส่งเสียให้เรียนฟรี มีที่พัก เด็กๆมีที่ช่วยงานวัด ปัดกวาดเก็บขยะตัดหญ้า ภูมิทัศน์ก็สวยงาม ด้วยวัย หกสิบหก ปี พระอาจารย์บอกว่าทุกคนทุกชนเผ่า หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว คือชนเผ่าพบโชคนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหง็มทุกวัน และ ยูทูบ ป๋าแหง็มครับเจ้านาย ปูนปูน